สวัสดีครับ สวัสดี FC เก่าใหม่ทุกท่านนะครับ ก็เจอหน้าเจอตากันเนาะเป้นะครับ เป้วันนี้เป้รถกระบะเกรดเอนะครับ เดี๋ยวมา stream นะ stream อัปเดตกระบะกันหน่อยนะ มีกระบะนะครับ มีกระบะมี SUV นะครับ มีซีดาน มีแฮชแบ็กนะครับ เรียกว่ามีตอบโจทย์ทุกจุดนะครับ รถทุกคันนะครับ ขออนุญาตนี่ครับ ขออนุญาตนิดนึง เอ๊ะมันเป็นไรเห็นหน้า มันจะอยากจะให้เห็นรถไง ไม่อยากให้เห็นหน้าผมนะ เพราะพระเอกมันคือรถนะไม่ใช่ผมนะครับ เพราะลูกค้าต้องเอารถไปขับนะครับ ไม่ใช่ผมเอาผมไปขับเนาะ รถกระบะนะครับ มีขับ2มีขับ4แต่ขับผมไม่ได้นะ ผมขับไม่ได้นะ รอผู้ชมเข้ามาหน่อย หรือเน็ตผมไม่ดีหรือยังไงนะ ก็เดี๋ยวอัปเดตนะครับ คลิปลงไปแล้วเนาะเดี๋ยวมาอัปเดตโซนนะครับ โซนนี้เป็นโซนกระบะนะ กระบะนะครับ บอกเลยว่าผมปีใหม่เนี้ยมีโปรขับฟรี90วันนะ โปรขับฟรี90วันนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษของกระบะนะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นนะ อยู่ที่ 3.79 นะครับ 3.79 นะ ดอกเบี้ยเนี่ยถือว่าเป็นถูกที่สุดแล้วนะ ในบรรดาเรื่องรถกระบะนะครับ รถกระบะรถตู้นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 3.79 นะครับ ของเราเนี่ยบริษัทเพชรยนต์นะครับ ได้เป็นบริษัททีแฟนนะ1ก็คือ1ใน3นะครับที่ได้ ดอกเบี้ยนะครับ ถูกที่สุดนะ แล้วก็รถนะครับทุกคันนะคัดเกรดมาให้แล้วนะครับ คัดเกรดคืออะไรคัดเกรดคือไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีกับไมโครไมล์แล้วก็ไม่มีน้ำท่วมนะครับ เลขในเล่มกับห้องเครื่องนะครับ เลขกับแผ่นตรงแผ่นเพจตรงเครื่องครับ ตรงกันนะครับ ไม่มีดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ตรงชัสซีก็ต้องตรง ไม่คดไม่งอนะครับ รถไม่มีพลิกคว่ำใดๆ นั่นคือรถที่เข้าเงื่อนไขของเกรด A ของเรานะครับ เราถึงจะซื้อเข้ามานะครับ ซื้อเข้ามาแล้วก็ เอามาไว้จำหน่าย แล้วก็ต้องมาเรียกว่าจำหน่ายให้ผู้ชมได้รถเกรด A ไปใช้ทุกคันนะครับ ทุกคันนะครับ รถทุกคัน บอกก่อนเลยนะครับว่า เรียกว่าเดิมๆนะครับ เดิมๆเดิมคือเดิมจากโรงงานนะครับ เดิมที่สุดแล้วที่เราจะหาได้นะ เราจะพยายามเฟ้นหารถที่ดีที่สุดนะครับ เป็นรถเกรดพรีเมียมทุกคันนะครับ รถกระบะที่นี่เป็นเกรดพรีเมียมทุกคันนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหลังนี้เลย นี่นะครับ โซนนี้คือ กระบะนะครับ กระบะเวลาเข้ามาหาผมนะครับ อยู่ที่เสรีไทย 70 นะ บริษัทเพชรยนต์นะครับ รถกระบะทุกคัน คัดเกรดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ผมให้ดูนะคันนี้อย่างคันนี้ครับเป็น D-Max นะ D-Max นะครับ ตัวเนี้ย มีของพรีเมียมให้นะครับ มีของพรีเมียมให้นะครับ แล้วก็ จะบอกว่าราคาคันนี้ไม่ถึง 500,000 นะครับ กระบะตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับ เป็นตัวเตี้ยนะ ราคาตามสคบตรงๆนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ราคาคันนี้นะครับ D-Max ตัว 1.9 ตัวนี้เป็นตัว S นะครับ ตัว S นะ โฉมของตัว S ราคา 400,000 นะครับ 449,000 นะครับ ให้ดู449,000 นะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้า multi reflector ไฟหน้าเป็น multi reflector นะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวฮาโลเจน ไฟตัดหมอกสปอตไลท์ก็เป็นฮาโลเจนเช่นกันนะครับ สีขาวนะครับ ตัดกับกระจังหน้าที่เป็นสีเทาดำเมทัลลิกนะครับ โลโก้ของ Isuzu นะครับ โลโก้ของ Isuzu เลยนะครับ โลโก้เดิมๆเป็นเส้นโครเมียมนะครับ ตัวอักษรเนาะ ทะเบียนคันนี้นะครับ ใครสนใจนะคันนี้นะครับ ทะเบียน 2ทพเท่าพอสำเภานะครับ 4610 นะครับ 4610 กระจกต่างๆนะกระจกหน้าหลังซ้ายขวานะครับ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ติดฟิล์มมาเรียบร้อย และที่สำคัญกระจกเป็นของเดิมของแท้ของ Isuzu เลยนะครับ ของเดิมของแท้นะครับรถทุกคันนะครับ เป็นเดิมโรงงานนะครับ คันรถสวยเกรด A นะครับ ได้คัดให้ทุกคันนะครับ ส่วนคันต่อไปนะครับคันนี้เป็นเรียกว่าจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแม็กยางใหม่ๆรถปีใหม่ ปีนี้ปีต้นปี 24 นะครับ ต้นปี 24 แต่ว่ารถเนี่ยคันนี้ เป็นปี 21 นะครับ ปี 21 ไมล์หมื่นเดียวที่ผมจำได้คือไมล์หมื่นเดียวผมเคยทำรีวิวลงในช่องไปแล้วนะครับ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วก็ใครกำลังหารถนะครับ รถกระบะ ไม่ใช่สักคันนะครับ หารุ่นไหนอยู่ปีไหนอยู่นะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าถ้าผมไม่มีผมจะหาให้นะ เราสามารถหาให้ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแบรนด์ครับ ขอแค่แบรนด์ไม่ใช่แปลกๆเนาะอีซูโตโยต้า เชฟอันนี้ก็จะหาได้เช่นกันนะครับออเดอร์มาได้เลยอีซู แล้วก็พวก D-Max ต่างๆพวกนี้โตโยต้าอีซูเป็นแบรนด์หลักครับ ส่วนใหญ่เป็นแบรนด์หลักที่ขายดีนะ ตอนนี้รีโวจะขายดีสุดนะครับรีโวขายดีสุด อ่ะให้ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ D-Max ตัวนี้สีขาวนะครับ สีขาวมุก แม็กยางเรียกว่าแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แม็กสีทองนะครับแม็กสีทอง ยางปีใหม่ๆนะครับ ยางปีใหม่ ไฟ multi ไฟสปอตไลท์ก็มีให้นะครับ รถคันนี้นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้กริบๆเลยนะครับ แต่งทรงลงล้อให้เรียบร้อยนะครับ สีขาวไร้เขาเรียกว่าไร้ทิฏฐิไร้เทียมทานเลยนะครับ แม็กไลเนอร์สภาพสวยสภาพเดิมนะครับแม็กไลเนอร์เดิมๆนะครับคันนี้ ได้โปรรถโดนใจนะครับคันนี้ดอกเบี้ยพิเศษ 3.79 3.79 นะครับคันนี้ แล้วก็ได้โปรนะครับขับฟรี90วัน สนใจเลือกแบบไหนนะครับ แจ้งผมมาได้เลยโทรมาที่เบอร์นะครับ 0947894848 ครับ โฉมรถกระบะสวยๆแบบนี้นะครับ ใคร หารถอยู่นะครับโทรหาเป้ได้เลยนะครับปรึกษาฟรีเคสแบบไหนออกได้บ้างนะครับ อาชีพอะไรออกได้บ้างผมบอกเลยนะครับที่ผมเพิ่งส่งไปนะครับกระบะนะ เดือนหนึ่งนะขายแล้วขายนะครับประมาณนะ ที่ตามถ้ายอดของเดือนที่แล้วนะครับกระบะอย่างเดียวนะครับประมาณ70คันไม่รวมนะครับ70คันนี้คือไม่รวมของเก๋งไม่รวมรถ7ที่นั่งไม่รวมรถตู้นะครับ70คันนะครับ รถทุกคันนะครับสภาพเดิมๆทุกคันนะครับ อันนี้คือรถขายดีนะผมให้ดูอ่ะ นี่คือรถขายดีนะครับรีโว มีใครหารีโวอยู่ไหมหารีโวอยู่นะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็พิมพ์ว่ารีโวมาหน่อยครับ คันนี้ผมมีโปรให้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คันนี้ผมมีให้โปรดอกเบี้ยพิเศษแล้วก็ แถม ใครอยากได้นะครับใครอยากได้บัตรเติมน้ำมัน500 บาทนะครับ พิมพ์ว่าอยากได้มานะครับพิมพ์ว่าอยากได้ ผมว่าผมเนี่ยเป็น ผมอะ จัดของแถมอะให้เยอะสุดแล้วนะ โปรของแถมให้เยอะสุดแล้วนะ สิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนนะครับวันที่ ทุกคนนะครับฟังนะครับ วันที่31 มกราเนี้ย ใครลงชื่อไว้นะครับลงชื่อไว้นะผมจะจับรางวัลแจกตังค์นะครับแจกตังค์นะ แจกฟรีๆนะครับไม่ต้องมาซื้อก็แจกนะครับ กดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนตอนปีใหม่ครับผมบอกเลยมีคนมาลงชื่อไม่กี่คนครับผมก็เลยแจกไปเลย500เป็นบัตรเติมน้ำมันแล้วกันเรียกว่าผมให้ตังค์ไปโอนไปเลย500 บาท ผมให้เขาไปแล้วนะครับ ผมไม่ได้มาไลฟ์ประกาศรางวัลเนาะแต่ว่าผมแจกเขาไปแล้วนะปีใหม่ผมจะทำการแจกนะครับเป็นการตอบแทนลูกค้าหรือ FC ทุกคนนะครับ ทุกๆ1 เดือนนะครับจะทำการแจกนะครับ ใครอยากได้กดไลค์กดแชร์กดหัวใจไว้เลยนะครับอ่ะรีโวคันนี้ผมบอกก่อนนะ สีบรอนซ์เงินสียอดฮิต เป็นสียอดฮิตนะครับเป็นสียอดฮิตขายโคตรดีนะครับขายโคตรดีเข้ามา15คันตอนนี้ติดจองไปแล้วประมาณ7คันนะครับเหลืออีกประมาณ ก็เหลือประมาณ8คันนะครับที่ยังไม่ติดจองนะครับไมล์ 70,000 ไมล์ 90,000 ไมล์ 100,000มีหมดนะครับมีหมดเลยนะครับ ข้อดีของ Revo คันนี้คืออะไรนะครับ ผมบอกเลยมันเป็นรถที่อึดถึกทนนะครับ เครื่องเนี่ยมันเครื่องมัน 2.4 เนาะ 2.4e นะครับ แล้วก็ทัศนวิสัยดีมันสูงมันใหญ่ มันดูบึกบึนมันดูน่าแบบมันดูแบบน่าใช้อ่ะ มันสายลุยได้ มันจะลุยก็ได้ มันจะในเมืองก็ได้เพราะมันเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เพราะมันเป็นเกียร์ออโต้ตอนนี้คนมาตามหาเกียร์ออโต้เยอะกว่าเกียร์กระปุกอีกนะ เพราะว่า ขับง่าย รถติดไฟแดง ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ใส่ไปใส่เกียร์ว่างนะครับ เนี่ยข้อดี ขับง่าย กดใส่เกียร์กดเลื่อนปึ๊ดทีเดียว มันก็ขับไปได้เลยนะครับ ถ้าเกียร์กระปุกก็ต้องเหยียบคลัตช์หน่อยนะครับ แต่ส่วนตัวผมนะ ผมชอบเกียร์กระปุกนะ ส่วนคันนี้เป็น Rocco นะครับ Rocco นะ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ 2.8 นะ Rocco สีดำ หล่อๆแบบนี้ที่ลาวนะครับ ผมบอกรถคันนี้ที่ว่ามันขาย ประเทศไทยครับ ผมบอกเลยนะ คนลาวชอบมาซื้อนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ขายให้เขาเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าเขาจะซื้อสด แต่ผมไม่ขายนะเขาบอกว่าเขาจะเอาไปลาว ไปลาวเราไม่ขายให้นะ ที่ลาวนะครับคันนี้ขายอยู่ประมาณ1.2 ล้านนะครับ ไปตรวจสอบได้เลย ที่ลาวขายอยู่1.2 ล้านนะครับ Rocco นะ เป็นรถออเดอร์นะครับ เราเลย strict นิดนึงนะเวลาจะออกรถนะครับ Rocco เป็นรถออเดอร์นะครับ เรามีสีขาวมีสีดำอย่างนี้เลยนะครับ Rocco มีอยู่3คันนะครับมีอยู่3คันนะครับ ดูเนี่ยความสวยความเดิมของเขานะพวกนายทุนนะครับ ชอบมาหา Rocco นะครับ ตอนนี้ขาดตลาดมากๆเลยนะครับ ใครหาอยู่นะ อย่าเอาไปใช้นะครับ สวยๆหล่อแบบนี้นะครับ ทักหาเป้ได้เลยนะครับ เบอร์ 0947894848 นะ คันนี้ได้โปรรถโดนใจนะครับ ขับฟรี 90 วัน แล้วดอกเบี้ยพิเศษด้วย ดอกเบี้ยพิเศษก็ได้นะครับคันนี้ไฟโปรเจคเตอร์เห็นไหมสภาพสวยๆโคตรสวยนะครับ สวยเลยแหละ สวยเปี้ยนะครับ เหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับ ผมบอกเลยไม่แพ้รถป้ายแดงนะครับ Revo Rocco 2.8 ตัวนี้นะครับ สีดูครับนี่สีเงาสะท้อนแสงนี้เลยนี่คือสีเดิมๆนะครับ สีเดิมๆเคาะฝากระโปรงใสๆแบบนี้เลย เคาะฝากระโปรงนะครับ เสียงใสๆแบบนี้คือเสียง ของฝาเดิมๆนะครับ ถ้าฝาทำมานะครับ มันจะเสียงมันจะเคาะไปมันจะ ตึบๆตึบๆมันคือเขาเรียกว่ามีการโปรมาหนาครับ ความหนาค่าสีมันหนามันเลยทำให้เวลาเคาะเสียงไม่กังวานเสียงไม่ใสนะครับ นั่นก็จะรู้เลยว่ารถไม่ใช่รถเดิมนะครับ แต่อย่างเงี้ยคือรถเดิมนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ light guiding LED ก็มีให้สภาพสวยเป็นไงตอบโจทย์ไหม สวยไหมครับแบบนี้ผมว่ายังเห็นผมยังหลงเองนะแต่ว่าบอกตรงไม่มีตังค์ซื้อนะครับ ไม่มีตังค์ซื้อนะเพราะราคาคันนี้นะ ป้ายแดงนะครับป้ายแดง1.2 ล้านนะ ป้ายแดง1.2 ล้านนะผมขายอยู่แค่ จากหน้าป้ายนะราคา 789,000 นะครับ ราคา 789,000 ซื้อในไลน์นี้ผมไม่ขายครับผมให้ราคาไปเลยนะครับ 749,000 จากหน้าป้ายนี้เหลือ 749,000 เท่านั้นผมลดราคาให้เลยแล้วบอกเลยไม่ถึง 80,000 ไม่แค่ 78,000 เห็นไหมครับ ไม่ 78,000 เท่านั้นนะครับไม่ 78,000 นะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับเล่มตรงโอนได้ 100% นะครับ สีเดิมๆแม็กเดิมๆนะครับแม็กเรียกว่าแต่งสวยมาจากโรงงานเลยยางใหม่ๆคิ้วสวยๆหล่อๆชอบคันนี้ทักหาโทรหาผมได้เลยนะครับดูไลน์นี้ผมมีโปรเด็ดๆแน่นอนนะครับ ผมแถม มากที่สุดผมแถมเยอะที่สุดแล้วนะครับ ผมเรียกว่าผมไม่ได้เอาอะไรมากครับผมให้ลูกค้าด้วยความคุ้มค่าไปมากที่สุดเลยนะครับดูเป็นไงดูท้ายดูสวยไหมครับ sport bar ให้สีเทาดำ สีเทาดำ metallic นะครับนี่ Rocco แท้ๆเลยนะครับกล้องถอย ครับ หรือถ้าชอบนะครับ ถ้าชอบเป็นตัวแม็กนะ รีโวผมลืมบอกราคาคันนี้อยู่ประมาณ549,000นะครับ รีโวนะสี่ประตูสูงวันนี้ 549,000หรือจะเป็นตัว D-Max Isuzu D-Max สีขาวนะครับคันนี้สีขาวไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ไฟสปอตไลท์มีให้ครบนะครับสีเดิมๆนะครับ คันนี้ได้เรียกว่าได้คุณภาพนะเพราะมีบริษัทนอกมาตรวจคุณภาพรถให้แล้วนะครับสามารถจะสแกนตรงนี้แล้วสแกนดูได้เลยครับว่ารถคันนี้ได้คุณภาพไหมนะครับผมโม้หรือเปล่าเฮ้ย เป้คุณโม้หรือเปล่าคุณมาบอกรถคุณเกรดเออย่างงู้นอย่างนี้เฮ้ยจริงเปล่าตรวจได้เลยครับผมท้าเลยคุณตรวจได้เลยโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับรถสภาพเดิมๆนะ รถไม่มีชนหนักนะครับไม่มีชนหนักไม่มีกรอไมเรียกว่ารถไม่เคยแบบเอาไปทำสีแบบโครงสร้างหลักต่างๆครับไม่มีเสื่อมเสียใดนะครับโครงสร้างหลักต้องอยู่เดิมๆนะเท่านั้นนะครับผมถึงจะ ขายให้นะ รถไม่เดิมเป้ไม่ขายนะครับเพราะรถแต่งมาเป้ไม่รับซื้อเช่นกันนะครับ กับสีมาเป้ก็ไม่ซื้อเข้ามาเช่นกันนะครับกับสีมาเดี๋ยวนี้ไฟแนนซ์เขาไม่รับแล้วนะ บางไฟแนนซ์เขาไม่รับแล้วนะครับผมบอกก่อนเนาะคันนี้เป็นขับ2นะครับขับ2มองไม่เห็นนะเพราะว่าล็อกรถแล้วนะครับ อ่ะ ให้ดูครับสีเงาเงาสีสวยๆนะครับไฟท้ายสวยๆแดงๆใสๆอย่างนี้ไฟท้าย LED นะครับนี่ไฟเบรกเป็น LED นะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวเป็นฮาโลเจนนะครับนี่ ดูรถดูเดิมๆดูยังไงนะครับ แต่ผมเปิดฝาเครื่องไม่ได้นะแต่ถ้าดูนะครับถ้าผมดูด้วยตัวผมเองนะผมดูจากไหนครับผมดูอย่างนี้ดูค่าสีเลย ดูสีนะครับ ถ้าสีที่รถเขาทำมานะสีมันจะไม่เงาไม่ฉ่ำแบบนี้นะ แล้วความละเอียดของเม็ดสีครับ มันจะไม่ใช่แบบนี้ มันจะมีความแบบมีความขรุขระนะถ้ามองนะครับถ้ามองเห็นมันจะมีความขรุขระมากกว่าถ้าเป็นรถที่ทำมานะแต่ที่นี่เราไม่มีนะครับมีน้อยมากๆไม่มีเลยดีกว่ามันจะมีเหรอมันไม่มีนะ ผมก็เถียงตัวเอง <laughs> เดี๋ยวนะหลง ไม่มีนะครับไม่มี นอกจากจะเป็นรถที่ turn มาลูกค้า turn มามีครับคันนี้ได้ของพรีเมียมนะครับ ตัวนี้เป็น รีโวนะครับรีโวแคปนะ กระจังหน้าสวยแบบนี้นะครับแต่คันนี้ผมบอกก่อนนะไม่ถึง 500,000 นะ 2.8G นะครับ คันนี้ได้เครื่อง 2008 นะครับ 2008 เลยนะ 2008 นะครับสีขาวๆ ไฟ multi ไฟสปอตไลท์ไฟตัดหมอกมีให้หมดเลย คันนี้ราคา 479,000 ปี 16 นะครับเชื้อเพลิงดีเซลรถมือเดียวนะครับรถมือเดียวสภาพป้ายแดงอู้16 นาทีเหรอเนี่ย ผมไลฟ์มา 16 นาทีแล้วเหรอ ขอแห้งแล้ว เอาเป็นว่าใครสนใจนะครับกระบะนะ ทักหาโทรหาเป้ได้เลยนะครับ094788 นะ นะครับ2การใช้งานนะครับ อ่ะมาที่สว่างสว่างมากครับเมื่อกี้เราไปเป็นที่มันมืดเนาะ ผมมีเก๋งไฮไลท์อยู่3คันนะที่เข้ามาใหม่ๆนะ เผื่อใครนะครับเผื่อใคร ต้องการไม่ใช้กระบะเดียวจะหารถเก๋งก็มีนะครับจะเป็นยาริสสีขาวตัดโทนดำแบบนี้โฉมไม่ได้เชนนะครับสีขาวดำแบบนี้เลยนะครับ ราคาถูกๆนะผมบอกเลย ราคา 429,000 นะครับ 429,000 หรือจะเป็น ตัว S Sport นะครับคันนี้ สีดำๆเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับทะเบียนยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ขอบ 17แม็กขอบ 17 นะครับสีดำๆแบบนี้นะครับคันนี้ ราคา 459,000 นะครับ 459,000 ผ่อนเท่าไหร่ เรทผ่อนก็อยู่ประมาณ 7,000 กว่า 7,500 7,600 นะครับฟรีดาวน์ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสนใจทักหาโทรหา 0947894848 ที่สำคัญคันนี้คือไมล์แค่ 80,000 นะครับไมล์ 80,000 เท่านั้นไมล์ 85,000 กิโลนะครับ หรือจะเป็นแคมรี่นะครับรถสไตล์ผู้บริหารสีเทาดำสีหายากคันนี้โคตรสวยนะครับโคตรสวยเลยนะครับ แคมรี่ก็มีเช่นกันนะครับ รถ3คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามา เรียกว่ายังไม่ได้ล้างไม่สปานะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะใครสนใจรถกระบะรถเก๋งนะครับแต่ถ้าช่องนี้เป็นรถเก๋งเนาะแต่ถ้า มีใจอยากจะเพิ่มเอ้ยอยากได้กระบะอยากได้เก๋งด้วย จะมีซีดานมีแฮชแบ็กมีซีดานขนาดกลางขนาดใหญ่แคมรี่เลยก็ทักหาโทรหาไปได้เลยนะครับที่เบอร์ 0947894848 นะครับ สนใจก็ทักหาได้เลยวันนี้เป้ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับก็ฝากผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ